โค้ชแจ็คโค้ชแจ็คใช่ไหมหรือเก๋
โค้ชแจ็คโค้ชแจ็ค
โค้ชแจ็คเป็นคนบอกว่า
โค้ชแจ็คก็ไลน์มาบอกว่า จะไปทริปอัมพวา
ไปหานุ้ย ไปทริปอัมพวา
จะมาหาโค้ชที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปอัมพวาสนใจไหมครับ
มาเจอโค้ชนุ้ยมาเจอโค้ชนุ้ย
สนใจไหม
อีฉันนี่ตอบรับทันทีเลย
ได้
ไปค่ะ
คนแรกเลย
พวกใจง่ายไม่ต้องคิดอะไรชวนไปไหนก็ไป
<laughs>
ไม่ถึง1 นาทีนางบอกว่าได้ค่ะ
ได้ถ้าเดี๋ยวส่งให้ดูบรรยากาศนะคะนี่
ใช่ โอ้นี่เรือมา เรือหางยาว
เรือมานะคะ
ดีไหมอ่ะเนี่ย
วับ นี่โค้งน้ำ
อันนี้คือห้องพักเราจริงๆเลยนะมีระเบียงให้
ใช่ เอาลุงไปไหน
ซื้ออะไรมาทานตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ให้ดูเลย
แบบนี้เลยนะคะ
เขาจะมี
เดี๋ยวไปต่อนะคะ เดี๋ยวพามาดู ห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ
สวย
แบบนี้
เก๋นะคะแพนไปตรงนี้นิดนึงค่ะ
แบบนี้นะ นี่สวยมากค่ะทุกคน
แล้วเขาก็จะมีห้องให้เราอีกห้อง
แบบนี้เลยนี่
เขาเหมือนรู้เลยว่าโค้ชใหญ่โค้ช
ชอบไหมชอบไหม มีเครื่องปรับอากาศแบบนี้เลยนะคะ ดีมาก
อ๋อมีสองห้องปกติอะเวลาเรามาอัมพวาที่ผ่านมาเนาะเรายังไม่เคยเจอห้องแบบนี้
ตอนแรกแอบหวั่นใจว่าแบบเฮ้ย
ตอนแรก ว่าเอ้ยมันมีห้องนอนโอเคไหมอะไร
มันขึ้นชื่อว่าเกสต์เฮาส์มันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปกตินอนโรงแรมเนี่ยเปลี่ยนแนวบ้างนอนเกสต์เฮาส์
ใช่ ใช่
แต่ว่ามันก็แบบดีนะมันเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ใช่ถูกต้อง
happy มากแล้วตอนเช้าเขาก็จะมีพระนะ
ใส่บาตร
ใส่บาตรนะอันนี้
ใช่
หลงรักอัมพวา
เลย
เออ
หลงรักอัมพวาจริง
มันบรรยากาศดีมากเลยก็คือ
แหมตอนแรกชวนทำเป็นเล่นตัว
นางเล่นตัวไม่ยอมมาชื่อแอดคาซาเกสต์เฮาส์อัมพวานะคะก็จะ
ซาเกสเฮาส์อัมพวา
ใช่
เป็นห้อง Family ถ้าใครอยากได้ส่วนตัวก็จะเป็นห้อง Family นะพนักงานน่ารักมาก
วันนี้เราจะเป็นสามคนผัวเมียใช่ป่ะ
ใช่เราสามคนผัวเมียต่ออี
<laughs>
ผัวไม่นอนคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ